จัดมาให้อีกหนึ่งคันคุณผู้ชมครับกับตัว Yaris รุ่นขายดีนะครับวันนี้มากับตัวโฉมสปอร์ตนะครับมาในปี สองพันยี่สิบสาม กับเลขไมล์แค่ สี่หมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับโฉมนี้ขายดีตลอดกาลครับกับตัว New Yaris แบบนี้ครับบอกเลยนะสีแบบนี้พิมพ์นิยมนะครับแล้วก็ออปชั่นถือว่าครบเครื่องสมบูรณ์และภายในสวยมากๆคุณผู้ชมครับนี่อยากให้มาลองใช้อยากให้มาลองขับแล้ววันนี้ราคาดีราคาไม่แพงด้วยนะครับใครสนใจอยู่นะครับผมผมรีวิวให้ละเอียดครบถ้วนเช่นเดิมรับประกันไม่มีการชนหนักนะครับช่วงลงช่วงล่างผมดูแลตรวจสอบให้ทั้งหมดสนใจหรือกำลังมองหาตัว YARIS ATIV อยู่ดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดครับมาแล้วคุณผู้ชมครับสวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับทุกท่านที่กำลังรอ Yaris โฉม ATIV อยู่วันนี้ผมจัดเข้ามาให้อีกหนึ่งคันครับกับตัว ATIV มาในรุ่น หนึ่งจุดสอง รุ่นสปอร์ตนะครับรุ่นนี้บอกเลยว่าเป็นตัวโฉมใหม่โฉม new ขายดีตั้งแต่ตัวป้ายแดงนะครับแล้ววันนี้มือสองนะครับก็ราคาจับต้องได้แล้วราคาประหยัดมากครับอย่างวันนี้เนี่ยไมล์ยี่อ่าปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเลขไมล์ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน โลเพื่อนๆเชื่อไหมว่าผมขายให้แค่ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับเรทนี้คุณผู้ชมครับสามารถยื่นเอกสารแบบฟรีดาวน์ได้แต่ต้องบอกก่อนนะว่าอยู่ที่เครดิตของผู้ซื้อด้วยนะครับอันนี้คือป้ายสคบนะครับผมให้ลูกค้าดูอย่างชัดเจนนะครับตัวรถปี ยี่สิบสาม ไมล์ สี่หมื่น ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน หนึ่งจุดสอง รุ่นสปอร์ต นะครับถือว่าราคาดีนะคุณผู้ชมครับเพราะว่าถ้าพูดถึง เป็นในตระกูล Yaris เหมือนกันเนี่ยที่จอดอยู่คุณผู้ชมครับนะถ้าเป็นโฉมตัวปีไล่ๆกันเนี่ยราคามาอยู่ประมาณ สี่แสนสอง สี่แสนสาม นะครับ แต่วันนี้คุณผู้ชมครับราคา ตัวใหม่ล่าสุดนะโฉมนี้ป้ายแดงนะปัจจุบันยังมีจัดจำหน่ายอยู่ ขายอยู่ สี่หกเก้า ผมว่าราคาดีนะนะครับราคาดีแล้วที่สำคัญเลยคือคุณได้รถที่มันเป็นโครงสร้างเดิมแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับน็อตไม่มีถอดไม่มีการขยับมีการรับประกันโครงสร้างตรวจสอบเช็คครบ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการทุกสิ่งอย่างทั้งหมดนะครับช่วงล่าง Maintenance นะครับแบตเตอรี่น้ำมันเครื่องเบรกทุกอย่างนะครับใครจองกับผมผมดันเข้าระบบไทยพัฒน์ทุกคัน ย้ำนะครับผมเช็คตรวจสอบแบบเป็นรูปธรรมดันให้แบบนี้เลยชัดเจนฉะนั้นครับใครชอบหรือสนใจนะติดต่อสอบถามหาผมได้นะครับที่เบอร์โทรด้านล่างซ้ายมือจะติดต่อโทรหรือสแกน คิว อาร์ Code หรือว่าจะทักไลน์หาผมวิดีโอคอลดูรถกับผมก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ คันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างเดี๋ยวผมพาดูนะในรุ่น หนึ่งจุดสอง Sport เนี่ยหนึ่งเลยนะช่องลมด้านหน้านะครับตัวช่วยในเรื่องของตัว Aerodynamic เขาก็มีมาให้แล้วด้วยเช่นเดียวกันนะครับสีสันสวยไฟหน้า แอล อี ดี นะครับระบบไฟทุกจุด แอล อี ดี ทุกอย่างทั้งหมดนะครับใสกริบสวยมากๆนะครับกระจังหน้าไม่มีริ้วรอยนะครับ เขาเรียกว่าตัวสะเก็ดหินต่างๆเนี่ยไม่มีนะครับทุกอย่างอยากจะเป็นสภาพเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับรับประกันว่ารถสวยจริงพี่มาดูตัวจริงกับผมได้นะครับส่วนล้อแม็กเขาก็มีการอัปเกรดนะครับจาก ATIV ตัวเดิมปรับขึ้นมาก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับได้ล้อแม็กเป็นขนาด สิบหก นิ้วนะครับเป็นลายตัวใหม่เป็นแม็กสีดำกึ่งหน้าเงามาเป็น two-tone นะครับมากับยางสเปคนะครับ หนึ่งเก้าห้าทับหกสิบ ขอบ สิบหก นะได้ยางโยโกฮาม่าด้วยนะครับบอกเลยว่ายางนะครับรุ่นนี้แบรนด์นี้ไซส์นี้ราคาหลายบาทอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชมนะใครเคยเคยอ่าใครเคยขับรถและเปลี่ยนยางยี่ห้อนี้จะทราบดีนะครับรุ่นสปอร์ตนะครับจะมีไฟเลี้ยวที่มุมด้านข้างนะแต่ถ้าเป็นแต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นเนี่ยจะมีอยู่ที่กระจกด้านข้างแบบนี้ นะครับกระจกของเดิมแท้ครับโตโยต้าไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยแตกนะครับฟิล์มเบิกติดให้แล้วเรียบร้อยกันศาสตร์มีมาครบ นะครับมือจับประตูเป็น Smart Entry เรียบร้อยเพื่อนๆครับ ผมเปิดให้เห็นภายในเขาก็มาในรุ่นสปอร์ตเนาะจะตกแต่งภายในเป็นสีดำสนิททั้งหมดนะครับภายในก็จะเป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับสวยงามนะก็ได้เรื่องของความคงทนอย่างแน่นอนนะครับและภายในนะครับนี่เลยนะไม่ว่าจะเป็นตัวคอนโซลด้านหน้านะครับที่เป็นตัว หนังสีน้ำตาลผิวสัมผัสดีมีจอทัชสกรีนนะครับปุ่ม push start แอร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้มีมาให้คุณครบเรียบร้อยห้องโดยสารเนี่ยจะถูกปรับถูกตัดนะครับเป็นห้อง นะครับมีมีคอนโซลกลางกั้นนะครับชัดเจนนะแบ่งแยกห้องผู้โดยสารอย่างชัดเจนฉะนั้นถือว่าภายในเนี่ย ก็ผมถือว่าค่อนข้างโอเคนะ นะครับภายในถือว่าสวยมากๆนะครับ นะครับแต่ว่า เพื่อนๆเนี่ยมาลองดูตัวจริงกันก่อนได้นะครับผมติดกับถนนใหญ่เลยสุวินทวงศ์สี่สิบหก นะครับแวะเวียนกันเข้ามาหาผมได้นะครับส่วนแถวหลังนะครับ มีที่วางแก้วน้ำขนาดใหญ่นะวางแก้วเยติได้นะครับแล้วก็แถวหลังครับเบาะสภาพดีแน่นอนนะครับตัวเบาะไม่มีฉีกขาดไม่มีชำรุดสภาพดีเป็นเบาะผ้าลายกราฟิกแบบนี้ครับพรมผ้ายางมีมาให้เรียบร้อยรอบคันแบบนี้ นะครับแล้วก็มีช่องเก็บของด้านหลังนะครับประมาณหนึ่งช่องนะมีมาให้แล้วเรียบร้อยครับ ส่วนล้อแม็กด้านหลังครับมาในตัวสปอร์ตเนี่ยเขาจะได้ตัวหน้าดิสเบรกหลังจะเป็นดรัมเบรกแบบนี้ นะครับตัวล้อสภาพดีครับผมว่าสวยมากๆเลยและยิ่งด้านท้ายคุณผู้ชมครับระบบไฟ นะได้ไฟท้ายที่เป็นแบบ แอล อี ดี ชัดเจนแบบนี้คุณผู้ชมนะครับทะเบียนลูกค้าได้เลขนี้ไปเลยนะเจ็ดหนึ่งห้าแปด นะครับไฟท้ายสวยงาม นะครับไม่มีแตกไม่มีหักนะครับสวิตช์มือเปิดเป็นแบบสวิตช์แล้วสวิตช์ไฟแล้วนะครับไม่ใช่เป็นตัวคานยกที่เป็นสลิงดึงปลดล็อกนะครับไม่ใช่แบบนั้นนะครับ และดูด้านหลังครับตัวน็อตโครงสร้างอันนี้ผมพูดให้ดูเปิดให้เห็นชัดเจน ที่พี่เห็นอยู่นะว่าน็อตเนี่ยไม่มีการถอดและไม่มีการขยับเลยทุกอย่างจะเป็นโครงสร้างเดิมๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีขันไม่มีไข นะครับ ภายในเป็นแบบนี้เลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ และยิ่งด้านหลังคุณผู้ชมครับ มีถาดรองมาให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะครับ ฉะนั้นนะ ต้องการรถที่แบบว่าครบๆและไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมพี่จัดได้เลย นะครับ จัดกันได้เลยคันนี้ นะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยเขาจะมีแผ่น damp สีดำๆตรงนี้เขาเรียกว่าแผ่น damp นะครับ ลดเรื่องของเสียงรบกวน ตรงนี้เขามีติดมาให้แล้วนะครับ ตั้งแต่ป้ายแดงมาเลยนะครับ ซีลทางมะพร้าวอยู่ครบสมบูรณ์แบบนี้ทุกอย่างชัดเจนครับ อ่าใครสนใจอยู่รีบจัดนะครับ ผมกับตัว YARIS ATIV หนึ่งจุดสอง รุ่นสปอร์ตอ่ะเดี๋ยวค่อยมาเก็บให้มัน เป็นระเบียบแล้วกันเนาะพอดีถ่ายทำมือเดียวคนเดียวนะครับ ไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่ นะครับ ทีนี้มาดูนะในส่วนของตัวด้านหลังฝั่งนี้กันบ้างนะครับ สีสันสีสวยสีเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มนะครับ สภาพนี่คือคัดมาให้แล้วจริงๆเพื่อนๆครับ มาดูด้านนี้กันบ้าง นะครับ เปิดมาด้านในนะครับ แผงประตูแบบนี้เลย นะริ้วรอยต่างๆ ไม่มีให้เห็นครับ ภายในสวย นะครับ รายละเอียดถือว่าดี detail ดีครับ รถน่าใช้ครับ นะประหยัดน้ำมันด้วยคุณผู้ชมนะครับ แล้วได้เกียร์เป็นเกียร์ตัวใหม่นะครับ บอกเลยว่าขับขี่ดีมั่นใจมากๆนะครับ มาดูที่มุมเสาบีการสติกเกอร์แรงดันลมยางนะมอกนะครับเขามีมาครบแล้วก็ไม่มีการแปะเทปแปะสีพ่นแลบทำสีไม่มีแน่นอน สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน ผมรับประกันการันตีให้เลยว่ารถที่เพื่อนๆได้เนี่ยเป็นรถที่สวยจริงๆนะครับ ไม่ต้องกลัวเสี่ยงดวงนะครับ ราคานี้การันตีโครงสร้างให้ลูกค้าในตัวอยู่แล้วนะครับ ถัดมานะครับในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับ ได้เป็นแบบ multi-function นะครับ มี แอร์มีเกียร์ที่เป็นเกียร์ตัวใหม่แล้วเรียบร้อยสภาพดีจริงๆคุณผู้ชมนะครับ มุมขวานะฝั่งคนขับจะมี traction control แล้วก็ auto start stop เพื่อช่วย ประหยัดพลังงานแล้วก็การเรื่องการถลายด้วยคุณผู้ชม อันนี้ถือว่าดีมากๆนะครับ กุญแจก็ถูกปรับใหม่นะจาก ATIV ตัวเดิม นะแบบนี้ครับ สเปคดีเลยแล้วก็สวยมากนะครับ สตาร์ทก็เหยียบเบรกปุ๊บกดได้เลย ชึ่งเดียวติดครับ นี่เลขไมล์การใช้งานอย่างที่ผมได้แจ้งเลยนะครับ ว่าไมล์แค่ สี่หมื่นห้าพัน โลเท่านั้น หน้าปัดเรือนไมล์นะครับ เป็นเข็มนะสวยงามนะครับ ประมาณนี้เนาะระบบจอก็ สามารถเป็นจอทัชสกรีนนะครับรองรับและตัว Apple CarPlay Android Auto ตรงนี้เขาสามารถใช้งานได้ นะครับ แล้วก็เรื่องของตัวระบบ แอร์ นะครับ ตรงนี้ผมรับประกันเลยว่ากล้าพูดได้อย่างเต็มปากว่าแอร์เย็นจริงๆ แอร์เย็นมากๆ คุณผู้ชมแอร์หนาวเลยนะครับ ตรงนี้ใครที่ที่ขี้ร้อนนะ มาดูครับ Toyota นะครับ ไม่ บอกเลยว่าไม่ผิดหวังคุณผู้ชมไม่ผิดหวังนะครับ ด้านล่างคุณผู้ชมครับ มีปลั๊ก power outlet สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ มีมาให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อย นะครับ ครบๆเลย นะเกียร์ก็เกียร์ก็เปลี่ยนสบายครับนุ่มเนียน นะครับสับเกียร์เปลี่ยนได้ดีนะครับ เป็นถุงดูพรีเมียมดี นะเบรกมือเป็นแบบก้านยกแล้วก็หลังคานะครับ เพดานนะครับ ก็ถือว่าโดยโดยรวมโอเคเลยนะครับ ไม่มีริ้วรอยเจิมแต่อย่างใดนะครับ สภาพดีสภาพสวยนะครับ ตรงนี้ confirm นะครับ มาดูกันต่อนะครับ ในส่วนของตัวหน้าห้องเครื่องกันบ้าง ว่าสภาพและ body โครงสร้างจะเป็นเช่นไรนะครับ อ่ะ นี่เลย นะครับ ตัวโครงสร้างกันก่อนคุณผู้ชมเดี๋ยวไล่ทีละจุดนะครับ ดูตามปลายนิ้วผมได้เลย รถที่สวยรถที่เดิมจริงๆพี่ดูครับ น็อตแก้มข้างไม่มีการถอด ไม่มีการขยับใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีรอยไขนะครับ อันนี้คือของเดิมโรงงาน รถเนี่ยคุณไม่มีการโดนชนโดนเคลมไม่มีแน่นอนนะครับฝากระโปรงไม่มีการถอดนะครับน็อตเนิร์ดต่างๆเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับปั๊มโตโยต้าฉะนั้นครับซีลด้านหน้านะครับ เดิม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกจุด นะครับรูระบายต่างๆ กลมสวยเป๊ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับกล้าพูดชัดเจนครับถ่ายให้ดูแบบชัดเจนด้วยนะคลิปนี้เป็นเครื่องการันตีไปเลยนะเผื่อใครอยู่ไกล นะครับไม่สะดวกมาดูรถ นะพี่พี่ประเมินนะครับดูผ่านคลิปนี้ได้เลยนะครับและผมมีการตรวจสอบอีกสองร้อยเจ็ดสิบสี่รายการมีใบเซอร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับเผื่อใครที่ไม่สะดวกมาหรือดูรถไม่เป็นไม่ต้องห่วงนะครับผมบริษัทผมเปิดมายาวนานถึงยี่สิบหกปีอันนี้เป็นสาขาที่สามที่เราขยายเพิ่มขึ้นมาและตัวผมเองครับวุฒิจากบริษัทเพชรยนต์ก็อยู่ในวงการรถอยู่บริษัทเพชรยนต์มานานหลายปีฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับมีหน้าตามีตัวตนชัดเจนนะครับใครเคยซื้อกับผมไปคอมเมนต์กันได้นะครับพูดคุยกันได้นะปล่อยรถเดือนหนึ่งเยอะมากลูกค้าแล้วอยู่มาหลายปีมีฐานลูกค้าที่ชัดเจนแน่นอนนะครับ ใครสนใจนะครับ ATIV รีบติดต่อเข้ามานะครับดูหน้าห้องเครื่องสักนิดครับตามจุดหัวนงหัวน็อตต่างๆตรงนี้คือใหม่มากๆนะครับกับเลขไมล์ สี่หมื่น โลดูไม่ยากครับรถไมล์น้อยๆภายในต้องกริปแบบนี้ที่ดูฮะภายในตามจุดหัวน็อตเห็นไหม เนี่ยนะตรงน็อตตรงต่อมาจากตัวปั๊มเบรกแม่ลมเบรกเนี่ยกริปแบบนี้เลยอันนี้คือรถที่มันสวยจริงๆนะครับไมล์น้อยจริงๆต้องแบบนี้ภายในไม่โทรมและตามข้อเลสนะครับความแคทเนี่ยมันต้องยังเงาเงายังต้องแบบนี้อยู่ อันนี้คือชัดเจนครับรถใหม่รถสวยแน่นอน นะครับใครสนใจอยู่นะ YARIS ATIV นะครับสีแบบนี้ ขับได้ทั้งผู้หญิงขับได้ทั้งผู้ชายและทรงนี้ทรงดีพิมพ์นิยมทรงสวยภายในใหญ่กว้างขวางราคาดีประหยัดน้ำมันครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับกับปี ยี่สิบสาม ไมล์ สี่หมื่น ใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาครับเบอร์โทรด้านล่างซ้ายมือนะครับวันนี้วุฒิขออนุญาตขอตัวลาเพื่อนๆนะครับไปก่อนแต่เพียงเท่านี้วันนี้สวัสดีครับ